สวัสดีจ้าพบกับอินทนนท์จีบมือจีบใจจีบได้นะจ๊ะฉันโสดมากกับ Vlog Day กับอินทนนท์เย้วันนี้นะครับเราจะมีเพื่อนบ้านต้องบอกเลยว่าเพื่อนบ้านฉันไม่ใช่เพื่อนบ้านธรรมดานะจ๊ะเป็นเพื่อนบ้านที่สวยตาคมผมยาวเป็นสง่าและที่สำคัญคือเขารักสุขภาพสดสดเอางี้ก่อนที่จะไปเจอเขาฉันขอวางกล้องก่อนจ้ะเธอท่านผู้ชมคือ vlog น้องมันก็ต้องถือกงถือกล้องเองว่าไปนี่แน่สวยยังโอเคสวยเลิศ
มาแล้วจ้าสาวอย่าเพิ่งวีนจ้า
และนี่คือเพื่อนบ้านของฉันคุณเบลล่าลานี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณอินทนนท์
ต้องบอกเลยว่าเราไม่ได้พบเจอกันนานมาก
ใช
เพราะอะไรเพราะคุณเบลล่าเปิดไปที่ช่องไหนก็จะพบเจอคุณเบลล่าทุกช่องไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโฆษณาละครหนังหรือในส่วนของโซเชียลมีเดียต่างๆ
่ ก็ทำงานเยอะทำงานแบบก็ทุกวันน่ะคืองานเรามันมีหลากหลายไงก็อย่างที่บอกเอออย่าเพิ่งเบื่อหน้ากันนะคะ
เข้าใจ ไม่เบื่ออยู่แล้วและที่สำคัญคือเป็นคนที่รักสุขภาพมากๆ
ที่สุดมันก็ต้องนิดนึงแบบเราทำงานเยอะขนาดนี้หนู
เออทำงานเยอะด้วยใช้ร่างกายเยอะออกกำลัง่กาย
ใช เยอะแน่ล่ะก็แบบฉันเป็นนางเอกอะเธอนึกออกปะ
ฉันก็เป็นนางเอกสองร้อยล้านจ้าคุณพี่
อืมจ้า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 แต่ฉันสวยนะ
อุ๊ยฉันก็สวยนะแต่ฉันโสดนะดิ
โอ้ย
คุณแม่เศร้าเกินอ่ะเนี่ยแต่สุดท้ายฉันไม่เศร้าแล้วนะเพราะว่าฉันมีความคุ้มครองในเรื่องของสุขภาพที่ดีในความรู้สึกฉันนะฉันมีนะคะ
ฉันก็มีความคุ้มครองสุขภาพเหมือนกันค่ะ
อ่ะดีๆ
จริงของฉันน่ะคือเลิศมากเธอเพราะว่าแบบคือเหมือนเขาปังมากเขาครอบคลุมการรักษาแบบโรคยอดฮิตด้วยอย่างเช่นโรคมะเร็งอะไรอย่างเงี้ยที่เขาฮิต number one คือใครก็เอาเขาไม่ลงใช่ไหมเธอเขาเข้าถึงเทคโนโลยีการรักษาต่างๆตั้งแต่เคมีบำบัดยามุ่งเป้าภูมิคุ้มกันบำบัดการวินิจฉัยแบบ
อืม
เอ็ม อาร์ ไอ พี อี ที ซี ที สแกน หรือว่าการฟอกไตอะไรอย่างงี้เธอรู้ไหมไม่ต้อง admit ก็เบิกได้จ้า
ว้ายของฉันนะเป็นการรักษาแบบผู้ป่วยนอกผู้ป่วยในนอนห้องเดี่ยวมาตรฐานแบบเลิศเลิศ
ของฉันคุ้มครองถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปีจ้ะ
แต่ของฉันถ้าสมมติว่าฉันอ่อมฉันไปอยู่ต่างประเทศอ่อมบาราเกะอ่อมบาราใจแล้วฉันอยากจะรักทรงรักษาฉันก็ไปรักษาต่างประเทศได้ด้วยนะจ๊ะ
อุ้ยของเธอมันก็ปังเหมือนกันนะของเธอมันตัวไหนนะเนี่ย
แล้วของเธอตัวอะไรอะ
Elite Health Plus ของเมืองไทยประกันชีวิตสิจ๊ะ
ว้ายคุณพระเอาดีๆไม่อ่ำตัวเดียวกัน Elite Health Plus ของเมืองไทยประกันชีวิตเหมือนกัน
เรามันปัง
อุ้ยแล้วมันปังมากที่สำคัญคือเขาดูแลอย่างดีจริงๆอันเนี้ย
ใช่เขาดีเขาเลิศเขาเลิศที่สุด
ตอนที่ฉันนะเป็นไข้หวัดใหญ่ใช่ปะแค่ยื่นไปเลยว่าฉันใช้อะไรความคุ้มครองแบบไหนคือทุกอย่างคือได้ห้องที่ดีได้มาตรฐานแล้วคุณพยาบาลหรือการรักษาคือแบบดีมากๆอะจนฉันต้องขิงเพื่อนนะพี่เบล
อ่า อืม เธอฉันก็เหมือนกันจ้ะทำงานเดี๋ยวพักผ่อนหน่อยฉันเป็นงูสวัสด์จ้ะเธอ
อืม
ใช่แต่ว่า Elite Health Plus คือคุ้มครองครอบคลุมทุกอย่างก็คือแบบสบายใจอ่ะโอ้ไม่ต้องกังวลอะไรเลยคือเอาจริงๆนะไม่ว่าเราจะแบบอายุเท่าไหร่คือเรื่องเจ็บป่วยมันเข้ามาได้อยู่แล้วฉะนั้นเราต้องมีความคุ้มครองดีๆที่ใส่ใจเรา
อื ม อืม
feel แฟน
ก็คือ Elite Health Plus นะครับของเมืองไทยประกันชีวิตเนี่ยนะครับเขามีความคุ้มครองสุขภาพเลือกวงเงินค่ารักษาได้ตั้งแต่ ยี่สิบ จนถึง หนึ่งร้อย ล้านบาท พี่เบล
เธอมีฉันก็มีที่แท้จ้า
จริงปะเนี่ย
ส่วนใครนะคะที่อยากมีประกันดีๆที่ใส่ใจทุกวัยเนี่ยสามารถติดต่อได้เลยนะคะที่ตัวแทนเมืองไทยประกันชีวิตค่ะหรือโทร หนึ่งเจ็ดหกหก ค่ะแต่ว่าถ้าอยากดูรายละเอียดก่อนนะเข้าไปที่เว็บไซต์เขาได้เลยค่ะ เมืองไทย ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะเลิศจริงอันเนี้ยคือจึง
ในมุมของคนโสดเนาะเราก็จะรู้สึกว่าเหมือนมีคนมาดูแล take care feel
อุ่นใจ
อ๋ออุ่นใจแล้วก็เหมือนแบบเรารู้สึกสบายใจที่เราได้ใช้ Elite Health Plus นะ
ใช่เราก็ใช้ชีวิตของเราได้อย่างเต็มที่เราจะทำงาน่เท่าไหร่เราก็คือทำไปเลยค่ะเพราะว่าเรามีคนคอย
เต็มที ใช่ทำงาน
support เราอยู่
จริงแล้ววันนี้ดีใจไม่ได้เจอพี่เบลเลยแบบเพราะว่าเราอยู่หมู่บ้านเดียวกันแต่ว่าเราก็ต่างคนต่างไปใช้ชีวิตทำงงทำงานอ่ะ
ค่ะ อ่าใช่ใช่วันนี้ก็เหมือนได้มาอัปเดตกันเนาะ
อัปเดตชีวิตแล้วก็ได้พูดคุยแล้วได้พบเจอกันก็ happy มากแล้วก็ขอบคุณที่มาบอกเรื่อง
อื มค่ะ
Elite Health Plus เพราะว่า
ยินดีเลยค่ะนางเอกสองร้อยล้านค่ะ
ว้ายพี่ หนูก็หนูก็เพิ่งจะมีความรู้สึกเนี้ยแหละค่ะเอางี้หลังไมค์มีเรื่องคุยล้านแปด
<laughs> เออ โอ้ย
ขออนุญาตลาท่านผู้ชมแล้วเราไปคุยกันหลังไมค์ได้ไหม
เริ่มเลยเหรอ
ได้ไหมเริ่มเลยนะ
โอ้ยก็ได้ค่ะ
งั้นสวัสดีนะคะบ๊ายบา
สวัสดีค่ะ
ย